MIYUKI
เปิดประตู
ที่ไหนเหรอที่นี่ที่ไหน
เปิดประตู
เอาแล้ว
อย่าแย่งกันดิ
แย่งกันทำไมไอไม่สนใจไปหาห้องอื่นก็แล้ว
เดี๋ยวให้มิวเปิด
ไม่
ไป
คนละห้องงอน
โอ้โอเอโอเอโอเอ
โอ้ยมีรหัสทุกห้องเลยอะไม่เกี่ยวกับดีรหัสเป็นแค่ล็อกไว้เฉย
ใช่มันแค่ไม่รู้ว่ามันจะพิมพ์อะไรต่อ
ๆใช่เราต้องคอยดูตอนเช็คเปล่า
ระวังนะเจอผีเยอะ
คิดไปเองไม่มีหรอกอะไรหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อเสียงเดินตัวเอง
ใช่เหรอมันหนักๆแปลกๆนะ
ใช่ใช่ลองเดินดูดิ
ใช่เหรอ
ใช
เออ่ว่าเสียงเท้าตัวเองจริงด้วย
เราเนี่ยนะ
ทำไมมันไม่
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อะไรเหรอมองไม่เห็นไม่ทัน
อุ้ยไปละ
มีอะไรเหรอ
แมงมุมขยุ้มหลังคา
ใช่เหรอไม่เห็นมีอะไรละ
แมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นเออมี
เฮ้ยมีรหัสตรงนี้ลิฟต์ขัดข้อง
ไหน ลิฟต์ขาดช่อง ให้เราหารหัส เปิดได้ไหม
บันได
เปิดไม่ได้
ดูเหมือนว่าฉันต้องกุญแจเพื่อเปิดประตูนี้
บันได อ่า ลิฟต์ขัดข้อง
รหัสโค้ดสินะ สำนักงานน่าจะค้นหาตามห้องเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดู จ๊ะเอ๋
ใช่
นี่ไงมีเครื่องหมายละเอ่ยเอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่ละเอ่ยละเอ่ยเลข7
7
7 7 7 4 7อันดับที่4เขียนหน่อยเขียนหน่อย
6 6 3
เขียนอันดับที่อะไหร 6 3 6อันที่ 3
ช่างแม่งแล้วกันเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวก็เจอเองอันที่เท่าไหร่
9 อันที่ 2 9 อันที่2อันนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มี9อันที่2
หนึ่งอันสุดท้าย
วิ่งอย่างว่องไวเอาหนึ่งอันสุดท้ายเหรอ
ใช่
โอ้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 
เจอไหม
4 1 4อันที่1
4
4 2 6 7 1
4 2 6 7 1ใช่
4 2 6 7 1 เดี๋ยวเรากดเองเรากดเองเรากดเอง
อ่ะกด
กดให้
<chuckles>
4
อ่ะเอาไปเอาไปไปกด
2 6 7 1กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใครกดเล่นไอก่อนเนี่ยใหม่
นี่ไง
เอาใหม่
เอามากด enter ด้วย
4 2 6 7 1ถ้ามันกดแล้วเป็นสีแดงแสดงว่ามันไม่เรียงอันนี้เปล่ากับด้านหรือเปล่า
ก็ได้ไงอย่าเพิ่งนะ อยู่เฉยๆกันอยู่เฉยๆกัน42671ใช่ปะ
อะไรน่ะ ขอดูหน่อย นี่ถูกส่งไปยัง5คอมพิวเตอร์รหัสถูกแล้วนี่หว่า
7 7 1 6อันที่ 3ป่ะ
ยังไง มันคือสรุปเลขอะไรมั่งขอดูหน่อยใหม่หน่อย
เดี๋ยวกำลังกลับมาดูให้ ไม่ใช่
อะไร
49671
4 9 6 7 1
ใช่
ติดแล้วเปิดประตูเปิดประตู
ไป
อะไรอ่ะ โอ้
หากุญแจในเก๊ะ
เปิดตู้ไหนวะเอ้ยเกะเยอะจัง ไม่มีอ่ะ
มันต้องเจอสักเก๊ะแหละ
เอ้ยเจอแล้วโหโคตรง่าย easy ว่ะไปดีกว่า
เออเปิดมาเผื่อมีผี
ไปแล้ว เร็ว
อ่ะ
เร็วทำเวลาทำเวลา
รู้แล้ว ทีอย่างเงี้ยรีบ อ่ะเอาเลย
ไปแล้วอุ้ย
ไป
ทางไหนเหรอ
โอ้โห
อยากเร็วที่สุดปะเนี่ยเดินโดดลงไปตรงกลางไปข้างล่าง ประตูล็อก
มันไม่ใช่ขึ้นเหรอ
<laughs> ไม่รู้มันมีทางลงบันไดด้วย
จริงเหรอ ลองดิลองดิไม่ให้โดดอ่ะ
เป็นไงบ้างโดดเลย อ้าว
ไม่ให้โดด
อะไรอ่ะ นี่เป็นจริงได้อย่างไรอะไรนะมันเหมือนเป็นเขาวงกตปะ ฉันไปจากเดิน enjoy อะไรนะโอ้เอาละเอาละคือมันเล่นเกมกับเรานี่หว่า
ไม่
มาแล้วผีมาด้วยแน่เลยสไตล์เนี้ย มันล็อกทุกห้องเลยปะ
อ๋อข้างล่างไปไม่ได้ข้างล่างไปไม่ได้เดี๋ยวผมลงมาเช็คข้างล่างให้ นั้นแปลว่าต้องขึ้นไปเรื่อยอะ
กว่าจะเจอห้องนี่ไงห้องบนสุดห้องบนสุดห้องบนสุด
กำลัง
เปิดแล้ว ว้าปะ
เออ วาร์ป
โอเคดีแล้วไม่งั้นอ้วกแตกแน่
มา
อุ้ย
อะไรอ่ะนั่นน่ะ
ประตู
เพื่อไป cutscene ต่อไปครับ
กดเลย อู้สำนักงานผีออฟฟิศปะทำโอทีหนักเกินอะไรเงี้ย เจอบริษัทแบ็กอะ
อย่าบอกว่าผีมาร์ค มาร์คชอบทำงาน
<laughs> ผีที่แบบว่า
ทำงานหนักไม่หยุดไม่หย่อน
โดนบริษัทสีดำอะ
ใช่
กดขี่อะไรเงี้ย
ผีมาร์ค
เราต้องทำอะไรวะ
โคตรแย่เลยเดี๋ยววิ่งหาก่อน
เราต้องหาทางออกปะ
เอาผมเจอทางออกแล้วแต่ว่าเพื่อ
ก็นั่นแหละไปที่ห้องทางออกก่อนเผื่อมันจะแบบ กดอะไรได้มะ
เนี่ย
กดอ้าวได้เหรอแล้วมีทำไมอะ
มานี่ มาร์คอยู่ไหน
มาร์คมาเร็วปะ
ตรงนี้ ไปเลย
มีไว้ทำไมเอ้าเจอประตูใหม่ ทำไมวิ่งได้นั่นน่ะสิทำไมวิ่งได้ โอ้ อ้าวมาร์คโดนขังข้างนอกเหรออ้าวกลับมาแล้ว <laughs> อ่ะ นั่นไง คุณยังไม่ยอมแพ้ใช่ไหมอ่ะ ทำไมคุณถึงจับฉันไว้อย่างเงี้ยคุณทำทำไมคุณไม่คิดว่าเพียงพอเหรออะไรวะ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปนี่ไงไอ้เจ้านี่ไงหัวหน้าเราหัวหน้าบริษัทเราชัวร์เลยเนี่ยมันไม่ยอมปล่อยเราแล้วให้เราทำโอทีแบบ โต้รุ่งอะไรเงี้ย
แต่มันเป็นพระนะ
โอ้โหนั่นไง สิ่งไร้ประโยชน์อันนั้นน่าจะเป็นผู้จัดการของเราที่ช่วยเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่นี่หว่าผู้จัดการมาทำเรานี่หว่า มันปล่อยออกมา
<laughs> มาช่วยไง ช่วยให้หมดโอ
อ๋อ
เราตายแล้วก็ไม่ต้องทำโอแล้ว
อ๋อ ผู้จัดการมาแนวแบบว่าทำโมทีทำโมที
โคตรแย่ เสียงอะไรอะ
เสียงผู้จัดการ
อ๋อเสียงเท้าตัวเอง
ลิฟต์ขัดข้องไม่ขัดแล้วนี่ปะ
สนใจทำไมกดแม่งเลย
มายัง
วิ่งกลับแล้วเตรียม
สรุปผีปล่อยมาผีมาแน่เลยว่ะ ใช่ปะ
ไม่รู้
คิดเหมือนกันปะไอตัวคานเมื่อกี้
โอเคไม่ปล่อยไป
ไม่ปล่อยเหรอ
คิดไปเอง <laughs> คิดไปเองอะกดปุ่มแล้วไป
เอาปะ เสียงอะไรอ่ะ
หืม
ได้ยินเสียงกรีดร้องปะ กี่ร้อง
ไม่ได้ยินได้ยินแค่เสียง <coughs> เมื่อกี้
เจ็บคออย่าแซวดิ
<chuckles> เมื่อกี้ได้ยินนะได้ยินแค่ <coughs>
วางสี่หมวกที่แตกต่างกันบนสี่ฐานนั่นไงไอ
เออชีวิต
ได้ยินเสียงปะ เสียงเท้าตัวเองด้วย เฮ้ยไม่ใช่เสียงเท้าตัวเอง
ผมได้ยินเสียงกรีดร้องจริงด้วย
ไม่ใช่เสียงเท้าตัวเองเสียงใช่เสียงร้อง มาทางไหนวะขวาปะหรือซ้าย
วิ่งขวาไม่รู้ไปซ้าย
ไปด้วยดิ
เดี๋ยวผมไปซ้ายก่อนเดี๋ยวผมไปซ้ายก่อน
โอเคประตูนี้เปิดได้ไหม
เผื่อแบบ จะได้ตายสักคน
ประตูเปิดได้
เปิดได้เปิดได้ก็เข้าเลยครับ
เปิดได้แล้วเจออะไรเจอห้องทำงานเนี่ยโอที เฮ้ยเจอหมวกแล้ว
ผมเจอสวิตช์อ่ะ
มันนี่มันหมว กลูฟี่ปะไม่ใช่ลูฟี่เนี่ยมันมีโบผูกผม
เจอสวิตช์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอจะกดแล้วทำอะไร
กดไหม อ๋อกดปุ่มเปิดตู้โชว์
อ๋อเหรอเอ้ยประตูนู้นอะไรอ่ะ มีประตูอีก
อ๋อมิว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 เจอหมวกลูฟี่เอาไปวางก่อน
เนอะเมื่อกี้ผีเหรอโอเคเอาหมวกไปวางกัน
เอาไปวางก่อนเอาไปวางเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ต้องปิดตู้ด้วยเดี๋ยวผีมาขโมยกลับคืน
จริงเหรอไหนตู้ไหนอะไอ้ ตู้ไหนเมื่อกี้ที่เปิด
ไม่แน่ใจว่าตู้ไหนแต่มันลากมาเนี่ย
นี่ปะ
เนี่ยสวิตช์อยู่เนี่ยสวิตช์อยู่นี่
ไม่ใช่อันเนี้ย
สวิตช์อยู่นู่นน่ะมุมสุดอ่ะ
รอด้วยดิไปไหนอะไอ ทางไหน
น่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงไปเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวผมเช็คก่อนเดี๋ยวผมเช็คก่อนโอ้ผีอยู่นี่ด้วย
โอ้ผีมันทำไมมันแขนขายาวๆตรงนู้นนะมันทำอะไรอะ
เมื่อไรเรามี safe zone
เอ้ยไอไปแล้วมันหายไปแล้ว
เรามี safe zone
warp แล้วไอ
เรา
มัน warp แล้วไม่ warp นี่หว่ากลับเข้าห้อง
มาแล้วมาแล้ว
safe zone safe zone เอ
มาแล้ว
อ
safe zone เออ
ผีมันทำอะไรมันแบบแขนขายาวอะ
มันน่าอยู่ฝั่งขวาดูแล้ว
ใช่แต่เราต้องไปวางตรงนั้นอะ ใช่ไหม
โอ
มันคานอะคานแขนยาวขายาว
้ ต้องมีคนคอยปิดสวิตช์อ่ะ เพราะมันมีสวิตช์เปิดปิดอ่ะเปิดปิดตู้
อ่ะ มาร์กก็ได้มาร์กไปก
ถ้าผีมันขโมยไม่ได้แล้วมันจะนี่ไง
ดปิดมาร์กไปรอตรวจปิดก็ได้ แล้วไอแทงให้เรา
เอาผีมาผีกำลังมาผีกำลังมา
ไอแทงให้เราเราต้องเอาหมวกวางเฮ้ยมันโอ้มันทำอะไรอะ ว่ายน้ำ
เอาหมวกมันด้วยใครเอาหมวก
จริงเหรอเอาหมวกมันได้เหรอเมื่อกี้เอาได้ปะเมื่อกี้ต้องกด E หมวกมันเอ้า
ได้เลย
ปะ ไอมันอยู่ปะ ถ้าเจอ
โอ้มุมสุดนู่นมิว
ลากไปทางอื่นได้หน่อยดิ ใช่แต่ว่าถ้าเจอไอลากให้เราลากใครไปให้หน่อย
ได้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 มา ใส่ก่อน
มาแล้ว
มาร์คเตรียมไปกดนะ
ระวังนะเดี๋ยววางก่อนแป๊บนึง
โอเควางเลย
เอ้า
มาแล้ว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 โดนโดนโดนเออ
มงกุฎสีขาวไม่ใช่ว่ะไอ้ไม่ใช่ มันมีชื่อมันเขียนว่ามงกุฎสีขาวว้าวโดนแย่งเลยเรียบร้อย
มันต้องเป็นสีอะไรอ่ะ อ๋อ
ไม่เป็นไรห้องนั้นเก็บหมวกใหม่เก็บหมวกใหม่ ห้องนั้นเก็บได้
ได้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 
มันเป็นชื่อตามหมวกอะเมื่อกี้มงกุฎสีขาว เราต้องไปหาใช่ไหมโอเค
โอ้ ไอ้หมวกนี้มันเป็นหมวกอะไรเนี่ย
หมวกหายไปเลย
หมวกสีชมพู
หมวกสีชมพูคืออะไรอันนั้นนะสีชมพูอะ
ตามใครมา
เราเองอุ้ยผีอยู่ตรงนู้นผีอยู่ซ้ายมือผีอยู่ซ้ายมือ ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่มีของไม่มีของ
สายมือจากประตูใช่ไหม
ไม่มีของ
นะตรงนั้นมุมอะไรอ่ะ
เปิดประตูห้องนี้สิ
ตรงนี้คือ ตรงนี้คือไม่บอก
จ้าเอ เย้เฮ
จะเอ๋แบบโอเปร่า
มีหมวกไหมจ๊ะ มีหมวกไหมจ๊ะฮะ
นี่มีตรงนี้
เอ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงมงกุฎสีขาว
โอเคได้จัดไป ไป
คนละอัน
เอ้า
เออแบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อพอเก็บแล้วมันจะขึ้นขวามือใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้ใส่หมวกมันยังเป็น 0/4 แล้วเอ้ยเสียง
มันเปิดแล้วหนึ่งอะ
ผีว่าไอ เสียงผีว่าไอใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่ข้างหน้า
ปิดประตูปิดประตูได้ปะปิดประตูได้ปะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดจะปิดทำไม
ไม่ต้องปิดละ เอาเหรอ
ปิดก็มองไม่เห็นผีอะดิ มงกุฎสีขาวอยู่ฝั่งนู้นใช่ปะ
ผี
มากำลังกลับ
อยู่นู่น ไปละเราต้องไปซ้ายเราต้องไปซ้ายต้องไปซ้าย
ผีโลเลผีโลเล
เดี๋ยวใครรอ standby อยู่ที่ปุ่มอย่าลืมนะ
มาร์ค standby อยู่ที่ปุ่มมงกุฎสีขาวใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะมงกุฎสีขาวนะมงกุฎสีขาวเดี๋ยวไป safe zone ก่อน อันไหน safe zone วะ
งั้นเดี๋ยวผมไปใส่มงกุฎสีขาวนะมาร์คจะได้ไม่ต้อง standby ตรงนั้น
ไม่ safe นี่หว่าผีมา มา โอเคไม่เป็นไรมาร์คมันไม่มามันไม่เข้ามันไม่เข้า
มาร์คกดให้หน่อยเออ
เดี๋ยวเราไปทะลุตรงนี้เราไปทะลุตรงนี้ก่อน
กำลังใส่ครับ
ใส่อะไรเหรอ
เดี๋ยวใส่แล้วปิดเลย
มงกุฎขาวเหรอ
ใช่
เอ้าเร็วจังเลยอ่ะอ๋อสรุปเราคือเราเดินวนวะโทษที <laughs> เขินนะ เนี่ยเราอยู่ที่ไหนวะ
โอ้ผมเจอสวิตช์อีกอันหนึ่งแล้ว
โกรธเลย
ถอยก่อนถอยก่อนมาร์คถอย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 ผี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  สวิตช์อยู่นู่นเหรอ สวิตช์อยู่นู่นมาเปิดตรงไหนวะ
หลง ทาง
เปิดตรงนี้โอ้โหสวิตช์อยู่มุมนู้น
หลงทาง หลงทางหลงทาง
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ สวิตช์อยู่ขวามือเราเนี่ยมาร์ค
หลงทาง หลงทางหลงทางหลงทาง
สวิตช์อยู่นี่ แต่ผีมาด้วย เดี๋ยวค่อยปิดแล้วกันนะ
ฉันอยู่ที่ไหน
อุ้ยโดนเรียบร้อย
เจอสวิตช์อะไรก็ไม่รู้อ่ะปุ่มกดนะสีเขียว
กดเลยแล้วกันกดไปเลย
กดแล้ว
เออ
เจอปะ เดี๋ยว standby แล้วตรงนี้ไม่รู้ว่าตู้ไหนเปิดอ่ะ นี่ห้องอะไรวะ
ได้ ไม่ใช่ตู้ข้างหน้าแน่ตู้ข้างหน้าตู้ไหน
อ๋อมาทะลุเอ้า เอาจะเอ๋มาร์คคือ คุณมาร์คค่ะสวัสดีค่ะ
เราใส่ได้แล้วหมวกหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้อ๋อหมวกหนึ่งคือหมวกอันไหน
มงกุฎขาว
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราเปิดตู้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
น่าเป็นตู้ซ้ายมือั
ถ้าม นเป็นสีเขียวแล้วเราไปกดให้มันเป็นสีแดงคือเปิดปะ
ผีอยู่นี่นะ
หรือปิดวะ
สีแดงคือเปิด
อ๋ออันนี้เปิดอยู่
ถ้าปุ่มมันเป็นสีแดงอ่ะคือเปิดเดี๋ยวผมไปดูให้
คือตอนนี้มันเป็นสีแดงแล้วตอนแรกมันเป็นเขียวแล้วเราไปกดเป็นแดงอะ
อ่า ใช่ใช่นั่นแหละตรงนี้หมวกสีชมพู
หมวกสีชมพูแล้ว เปิดได้ไหม
หมวกสีชมพูที่เรามีไง
อ๋อวางได้เปล่าใครมีอ่ะไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหยิบมาก่อน
โอเคโอเคกดเลยกดเลยเหรอโอเคโอเคโอเคไปละกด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 
เอามาร์กมีเหรอเออมาร์กกดเลย
โอเคกดแล้วปิดแล้วค่ะ
โอเค เรียบร้อย
ประเด็นคือเราจะสามารถจำได้ไหมว่าตรงไหนคือปุ่มของอะไร <laughs> หมายถึงเราเอง
ตามสายไงสายข้างบน
นี่ตันนี่ว่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ปุ่มอะไรอ่ะ
ตามสายข้างบนไม่มานะเรากดที่เรากดไป
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยผีมา
จ้า
ไอ้เขาจะเอ๋อยู่ด้วยดิ ไปไหนแหละ ไม่รู้ว่ามันจะคานมาหรือเปล่าไม่คานมาเมื่อกี้เราเจอปุ่มหนึ่งแล้วเราต้องไปกดปุ่มตรงนั้น แต่ผีอยู่เปล่า
ตรงนี้คือประตูออกนะทุกคน
ตรงไหนอ่ะเอ้ยที่มันทับปิดไว้ใช่
นี่ไง
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่ปุ่มนี้นี่หว่า แฮ่จ้าเอ๋ มันตามมาแล้วน่ะ
อ๋อปุ่มริมโอเคผมเจอแล้ว
ตามมันไม่ได้ ไปแล้ว เจอแล้วใช่ปะเออปุ่มตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละที่จะบอก กดได้ปะตรงไหนอะ
หมวกฟางเหรอ
หมวกฟาง ไปขโมยหมวกผีก่อนนะหมวกผีคือหมวกอะไรอะ
อันนี้หมวกอะไรอะ
ไหน เจอปุ่มปะ อ้าอันนี้หมวกอะไรวะ
โอ้ผีโคตรวิ่งเร็วเลย
ใช่ผีเร็วมาก หมวกฟางอยู่ไหนวะ
บัดดีมาร์ค
หมวกฟางหมวกฟาง
โอเครู้วิธีแล้วมาร์คถอยหน่อย
เสียงผีใกล้
ๆตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หมวกผีวางทางเข้า
นี่แหละ
อู้มันเข้าไปยำใครอยู่ข้างในตรงนั้น
จังหวะนี้แหละได้ปะมาร์ค
เฮ้ยไอ้จะเอ๋
ไม่ได้ ไม่ได้นั้นเอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่อยู่ไหนวะ ผีทางเข้า
ต้องขโมยใช่ไหมแล้วผีคือหมวกผีคือหมวกอะไรอะ
หมวกที่อยู่บนหัวผีอะ
เออมันคือหมวกอะไรอะ
ไม่รู้ยังไม่ได้
หมวกสูงเหรอแล้วมีปุ่มกดปุ่มได้ยัง
ประดึงน้ำอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ทุกคนมาแล้วมาแล้วขโมยมาได้แล้วขโมยไปแล้ว
ฮะ
ขโมยผีมาแล้วขโมยผีมาแล้ว
อยู่หมวกมันอยู่กลางอ่ะ
เก็บแล้วโอ้โหโคตรเก่งอ่ะ
สุดยอด
เธอโคตรเก่งอ่ะเธอทำไมเป็นคนเก่งอย่างนี้วะโคตรเก่ง เรียบร้อยวางปิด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 
ปิดใหญ่ปิดไหนวะ
ปิดปิดปิดไม่รู้ว่าปิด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 เดี๋ยวผีมาเอาหมวกคืนปิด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 เร็ว
ปิดปิด
ตามสายเอาผีมาเดี๋ยวมันขโมยหมวกคืนมันขโมยหมวกคืนมันเอาหมวกคืนเปล่า
เอาปะ
เอาคืนไหมมันเอาคืนไหม ยังตอนนี้ผียังไม่รู้ตัวว่าโดนขโมยไปมันกำลังงงอยู่กำลังงงแล้วต้องมันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วมันกลับอีกแล้ว ปิดตู้โชว์ทั้งหมดปิดตู้โชว์ทั้งหมดปิดตู้โชว์หมดไอ้วางแล้วใช่
วางแล้ว
ป่าไล่ปิดไล่ปิดเลยเจอปุ่มไหนก็ปิด ต้องกด
ผมเจอ
ปุ่มแดงใช่
โอเคเรียบร้อยไปแล้วครับอีกปุ่มนึง
หาปุ่มแดงหาปุ่มแดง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  เดี๋ยวไม่น่าหมดเหนื่อย
นั่นแปลว่าอยู่ฝั่งขวามือ
ไม่รู้อ่ะไล่กดก่อนหาปุ่มไหนเจอกดเลยเหมือนไอ้เปิดนะไอ้ไปเปิดใช่ไอ้เปิดไอ้ไปกดเปิด เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้ตอนแรกมา2/4ตอนนี้กลายเป็น1/4จาก2/4ใช่
ก็คดีเปิดก็หมายถึงตู้เปิด
ใช่ตู้
เปิดอยู่2อันผมปิดไปอันนึงมันก็เหลืออีกอันนึงมันผิดตรงไหนเนี่ย
ว่ะใช่เนาะน่าจะใช่ถูกแล้วดิ เออว่ะ
ที่ผมปิดไปมันเป็นหมวกของหมวกฟาง
มันต้องเป็นสีแดง ผีมา
ใช่ใช่เมื่อกี้ที่ผมปิดคือหมวกฟางมันอยู่ตรงขวามือนี้ และผมเจออีกอันหนึ่งละ
ผิดดีผิดอะไร อ่ะกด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 
นี่ไงเดี๋ยวกดให้ดูเนี่ย
เปิดเออกดปุ๊บเอออ้าว
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ไม่ได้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 เมื่อกี้มันเป็น 0/4ไม่เมื่อกี้พอกดแล้วมันยังไม่ได้
เออ แล้วใครไปปิด เมื่อกี้บิวกดอีกรอบหนึ่งมันต้องกดให้มันปิด เมื่อกี้ใครเปิดอะไรเออเนี่ยแหละเรียบร้อย 0/4
เราไม่ได้กดอ่ะ เฮ้ย มันต้อง4/4ไม่ใช่เหรอแกมันต้อง4/4 ดีมันไม่ไปประตูเอ้ยเดี๋ยวประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วอ้าว
อ้าว แป๊บนึง ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเอาแล้วปิดทำไม
อ้าว กดไปกดไปประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วกดไปเออ
เออ เห็นไหมโอ้โหไม่เชื่อกันเลย
แล้วทำไมมันเขียนอะไรงงๆจังวะปกติเราต้อง 4/4อย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
แย่ เศร้า เศร้าแย่ เศร้า
เราเปล่าเราเปล่า
เศร้าไม่รู้เศร้าเศร้า drop เลย
<laughs> ฉันไม่ที่ต้องการที่จะอะไรนะอ่านไม่ทันเหรอ
drop เลยเศร้าเลย เศร้า
ไม่เชื่อไอซ์ใช่เราไม่เชื่อไอซ์หรอก
โคตรแย่
โอ้
แต่มันถูกนะ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อโอ้โห บ่งบอกอายุมากเลยเราไม่รู้จักนะเพลงนี้เราแค่พูดเฉยๆ
เย่ <laughs> บ่งบอกอายุมากเลย
<laughs> เกมบั๊กอะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ย
มาละ
อ้าว
chapter 4
อันเนี้ย chapter 4อันนี้อะไรอ่ะ part เท่าไหร่ไม่รู้
part 4 chap 4 part 4
อุ๊ยอุ๊ยมันมีขวาซ้าย ไปสักทางหนึ่ง
ผมไปแล้ว
ไอ้ไปไหนอ่ะไปด้วยเนี่ย
หนีหนีหนีงอนหนี
รอด้วยดิ
หนีงอน
<laughs> ดีกัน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 เฮ้ยแต่มันเหมือนเป็นเขาวงกตว่ะเราแยกกันดีกว่า
งอนหนี หนีหนี
มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละเอ้ยเจอทางนี้สว่างทางสว่างอ้าวทางมานี่หว่า
แป๊บดึงนะถ้ามันไม่ใช่ทางออกที่อยู่ตรงกลางก็อยู่ซ้ายกับขวาดิ
<laughs> ไม่รู้อะตอนนี้คือไปแบบให้สุด
ไปให้สุด
วนเรื่อยๆใช่
โอเคโอเค
ใช่ป่าวะเอ้ย
ผมจำทางไปหนึ่ง
เราเจอทางเราเจอทางต่อเฮ้ยเห็นมาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เรียบร้อย
อ้าวไปต่อไม่ได้ นั่นฟังดูไม่ดีเลย
อ่า
ทุกคนคิดเหมือนกันไหม
ผีมาทางไหนครับ
ดาวตก
อ๋อ